สวัสดีค่ะ แฟนช่อง JONGNOW ทุกคนนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาอยู่กันที่ประเทศ
สิงคโปร์นะคะ ซึ่งประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศเป็นเกาะเล็กๆและกันที่อยู่ใกล้เรามากเลยบินมาก็แค่ชั่วโมงกว่าเหมือนรถติดในกรุงเทพเหมือนรถติดในกรุงเทพพาทุกคนมาชมกันว่าประเทศสิงคโปร์เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เจริญมากๆนะคะ แล้วก็ทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันอาหารก็อร่อย วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศกันดูนะคะ
โอ้โห ตอนนี้คนเยอะมาก ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเหมือนเทศกาลตรุษจีนของเขานะคะ ติงให้ดูคนข้างหลัง
แล้วก็ดูข้างหลังข้างหลังนี่ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าไงนะแลนด์มาร์คของเขานะคะที่มีเรืออยู่บนตึกเนี่ยเขาก็สร้างไว้เป็นโรงแรมเป็นศูนย์เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้โห
entertainment complex ของเขานะคะ อยู่ถ่ายรูปตอนกลางคืนสวยมาก
อันนี้เราก็มาในหน้าหนาวและของเขานะคะ ก็อุณหภูมิก็สบายๆประมาณ 25-26 องศานะคะ ตอนกลางวันกับตอนกลางคืนแตกต่างกันไม่เยอะมากเท่าบ้านเราเนาะ JONGNOW นะคะ พาทุกคนมาที่ต่างประเทศนะ ก็จะพามาดูทั้งอุปกรณ์แบดนะคะว่าที่สิงคโปร์นะคะว่าเขามีตัวไหนกันบ้างนะคะ ราคาเป็นยังไงเท่าไหร่นะคะอ่ะก่อนที่จะไปดูร้านแบดนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องของประเทศสิงคโปร์กันหน่อย
ก็ประเทศสิงคโปร์เนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้ชื่อนี้เลยนะ มันเป็นเกาะเล็กๆเนาะเขาเคยเรียกมันว่าเทมาเซกเหมือนจะเป็นภาษามาเลเซีย ถ้าตามประวัติศาสตร์เขาว่าอย่างนั้นนะคะ ก็อาจจะความหมายแปลว่าเป็นเกาะเขาก็มาเปลี่ยนเป็นชื่อว่าสิงคโปร์ทีหลัง มาจากภาษาสันสกฤตนะคะ ก็จะหมายความว่าเป็นสิงโตอย่างนี้เนาะทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่ตอนที่เราเปิดให้ดูอะตัวเมอร์ไลออนนะคะ มันมาจากอะไรเนาะคือหัวมันเป็นสิงโตก็คือคำว่าสิงคโปร์นั่นแหละ แล้วก็ตัวมันจะเป็นลำตัวมันจะเป็นปลา ก็เป็นสัญลักษณ์ว่าสมัยก่อนประเทศสิงคโปร์เนี่ยเริ่มต้นมาจากประมงนะคะ การจับปลาต่างๆพอวันหนึ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเขาก็เลยสร้างไอตัวเมอร์ไลออนขึ้นมา ประมาณปี 1964 หรือ 67 นี่แหละ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนี้ แล้วมันก็กลายเป็นไอคอนของประเทศนี้เลยนะ ทุกคนมาก็ต้องไปถ่ายรูปกับสิงโตที่พ่นน้ำออกมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแอบพาเข้าไปดูโรงแรมข้างๆนี่นิดนึงนะคะ ชื่อว่า Fullerton Hotel นะคะ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นไปรษณีย์กลางของประเทศสิงคโปร์มาก่อน แล้วเขาก็เอามาทำเป็นโรงแรมแทนนะคะ ตึกก็จะใหญ่มากๆ ถ้าเข้าไปดูจะคล้ายๆกับไปรษณีย์กลางบ้านเราเหมือนกันนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลย เห็นไหม เขามีแห่สิงโตด้วยอะทุกคน นี่ประวัติของเขามีใครมาบ้าง
จากที่เมื่อกี้นะคะ เราไปดูโรงแรมแบบ 5 ดาวของเขานะคะ ชื่อโรงแรมฟูลตันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในเมืองกันเนาะที่วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็โคตรเงียบ
เงียบ
เงียบมาก
ต่างจากมาราธอนเมื่อกี้
เงียบมากทุกคน ตึกสูงตึกใหญ่หลายที่นะคะ ปิด เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า เราจะไปกันที่ถนนชื่อว่า Bras อ่านว่าไงไม่รู้นะ Bras Basah Road นะคะ แล้วก็ไปดูร้านแบดหนึ่งร้านแถวแถวย่านนั้นด้วยนะคะ ดูกันเลย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่ร้านแบดมินตันนะคะ ไปดูอุปกรณ์แบดก็ลุ้นว่าร้านแบดจะเปิดหรือเปล่านะคะ
รอบที่แล้วเราไปที่ไหนที่ฮ่องกงก็รู้สึกดวงไม่ดีขึ้นไปที่ตึกนั้นเดินแทบตายไปถึงปิดมารอบนี้เราก็จะพาทุกคนมาที่ร้านแบดนะคะสรุปมาช่วงตรุษจีนปิดคือในห้างนะคะทุกคนปกติวันหยุดในห้างเขาจะไม่ปิดเนาะคนจะได้ไปเที่ยวไปทานข้าวกับที่บ้านอะไรอย่างนี้นะในห้างสรุปคือปิดประมาณ 80% มันจะมีร้านที่เขาชอบกินกันนะคะที่ชื่อว่ายาคุณคยาโทสคืออาหารเช้าที่เนี่ยเขาจะกินลักษณะเหมือนที่ฮ่องกงอ่ะเหมือนเป็นขนมปังอะไรอย่างนี้เนาะแต่
ครับ เนยถั่ว
มีหลากหลายร้านนอกจากร้านยาคุณก็มีร้าน Toast Box ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เราเห็นแบบเรื่อยๆแล้วก็มีคนมาทานเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
อ่ะ ไปเติมพลังกันก่อนนะคะทุกคนไป Toast Box
นี่ดูเมนูของเขาก็มีขนมปังข้างในก็เขาเรียกว่า traditional kaya toast set นะคะก็จะมีขนมปังข้างในก็จะเป็นแฮมเป็นอะไรอย่างนี้หรือว่าอีกอันนึงที่ฮิตก็คือจะเป็นเนยถั่วหรือ peanut butter นะคะอันฝั่งนู้นเขาก็จะมีพวก เหมือนบะหมี่อ่ะบะหมี่มันก็จะเป็นกึ่งๆผสมมาเลด้วยนะคะCan we get the ice oat milk tea? Yeah. And also the traditional toast set, please. Yeah.
แทบหมดกล่อง
บ้านเราต้องมีแบบนมข้นอะไรอย่างเงี้ย Thank you. Okay, thank you. Thank you. นี่มาแล้ว ไม่รู้เขาผัดตอนไหนไม่เห็นมีที่ผัดเลย นี่ยังเป็นสังขยาบ้านเรา เขาเลยเรียกขยาป่ะ
สังขยา
<laughs>
หมี่ซั่ว
เนาะ ยาวมากอ่ะ
เดี๋ยวจะอิ่มนะคะ
อร่อยเลย
ต้องแบ่งกันก่อน เดี๋ยวจะกินต่อกันไม่ไหว <laughs> แต่หมูนุ่มเลยนะ มื้อนี้ประมาณเท่าไหร่ทั้งหมดเลย
20 เหรียญ500 บาท สำหรับขนมปังไข่2 ฟองนะคะ
ได้
ไม่ถูกนะ
มื้อนี้500 บาท หลังจากที่เราเติมพลังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ Toast Box
ไปลุ้นกันดีกว่าว่าเขาเปิดหรือเปล่า
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน C&T Trading นะคะหงายมือถือ C&T Trading แบบนี้ อ่ะ อยู่ล็อกไหนไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน
มันอยู่ที่
ทุกคนว่ามันปิดไหมคะ โห ดูหัวเหอนี่ ยุ่งจัง เจอแล้ว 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 ปิดไม่ปิด ปิดไม่ปิด ปิดไม่ปิด
โอ้ยไม้เขาเยอะมากเลยทุกคนดูดิ ช็อปหลิงหลิงอ่ะ
คือวันพุธ
ใช่หลิงหลิงอย่างเดียวเลยโหแต่ของเยอะมากเลยทุกคนไม้เต็ม
วันอังคารปิดเมื่อวานปิด วันนี้ก็ปิด
มีมอเตอร์นะเห็นมอเตอร์อยู่
เขาก็คงคิดว่าเราอ่ะ คือต้องมาแบบว่าเป็นโจรหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
เป็นโจรหรือเปล่า เรท X 700 9,000
ปิด ปิดนะคะร้านปิดนะคะ
และนี่นะคะคือทริปใน Day 1 ของเรา เอาอีกแล้ว
มาก็ปิดนะคะ ก็วันนี้เป็นวันตรุษจีนของเขานะคะ ก็
ใครจะมาช่วงตรุษจีนเพื่อมาดูร้านแบดไม่ต้องมานะคะ
บอกไว้เลยนะคะ ก็คงไม่มีใครมาตรงเท่ากับเราแล้วค่ะ
ถูกต้อง
เดี๋ยววันพรุ่งนี้รอดูอีกทีหนึ่ง ไว้มาใหม่ ไว้มาใหม่
ต้นไม้ของมีแต่
Day 2ที่สิงคโปร์นะคะ วันนี้เราก็ยังไม่ละทิ้งความพยายามในการที่จะไปหาร้านแบดมินตันที่เขาน่าจะยังเปิดในช่วงเทศกาลตรุษจีนอยู่นะคะ
นี่เราก็มาอยู่กันที่ห้างที่ชื่อว่า Vivo City นะคะ ก็จริงๆแล้วเราก็ตั้งใจว่าจะพาทุกคนไปดูเซนโตซาด้วยมันจะเป็นเกาะเล็กๆ อยู่ใกล้ๆจะมีแบบ Universal Studio มีกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ไปถึงแล้วเป็นไงคะแหวน
คนเยอะมาก ก็เลยคิดว่า
คิวยาวเป็นกิโล
ไม่น่าจะได้ขึ้นวันนี้ ไม่น่าจะได้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของวันนี้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวไปดูร้านแบดกันต่อดีกว่า ก็จริงๆมีหลายร้านมากเลยนะที่ search หาใน Google นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Harbour Front นะ แล้วเราก็จะขึ้นรถเมล์สาย 100 นะคะ ไปลงอีกสักประมาณ 9 สถานีนะคะ มันชื่อว่าร้านเดี๋ยวเปิดดูก่อน
Hello Sport เดินไปด้วย
ถ้าใครที่มาก็สามารถใช้ Google Map ได้แบบง่ายๆเลยนะคะ มันก็จะบอกทางขึ้นลงของพวกรถสาธารณะไม่ว่าจะเป็นทั้งใต้ดินทั้งรถเมล์อยู่นะคะ
เวลาที่รถเมล์เขาเคลื่อนมาเราก็จะเห็นแบบใน Google Map เลยอะว่ามันแบบใกล้มาถึงหรือยังนี่กำลังจะมาแล้ว
มาแล้วสาย100นะเวลาเราขึ้นบัสเราก็จะมีบัตร Day Pass แบบนี้นะคะ เราก็แตะขึ้น นี่ priority seat นะคะ นั่งนี่ดีกว่า นี่ seat เหมือนกันนะคะ
ต้องบอกว่ามาสิงคโปร์เนี่ยมันเหมือนไม่รู้มันมีอาถรรพ์หรืออะไรนะคราวที่เรามาแทบจะเป็น Jongnow Holiday แบบ EP แรกๆที่เราตั้งใจมาว่าจะมาเราก็มาตีแบดที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะคะว่าเอ๊ะเขาเป็นยังไงนะกว่าจะหากวนได้อะเราติดต่อกวนเขาไปประมาณเกือบๆ2เดือนล่วงหน้านะมันก็ต้องหาผ่านในแอปเนาะลงชื่อคุยกับเจ้าของก๊วนเรียบร้อยโอเคนัดแนะกันวันนี้วันนี้นะที่เราจะมาก่อนมา1วันเราก็บอกเขาแล้วนะเช้าอีกวันหนึ่งเราจะขึ้นเครื่องแล้วเราก็บอกเขามาถึงแล้วเราก็บอกเขากำลังจะเดินทางไปที่สนามเราก็บอกเขาละพอไปถึงสนามเป็นไงคะเขาทักมาบอกว่า you ไม่ต้องมาแล้วนะพอดี I ลืม แล้วชื่อมันก็เต็มไปเรียบร้อยแล้วแล้วคนที่สนามก็บอกเราว่า you กลับบ้านไปเถอะ อ๋อรอบนี้เราเอาใหม่เรามาดูร้านแบดก่อนเราต้องมาตามหาให้ได้นะคะ
นี่แหละ B16 ไปลงกันนะคะทุกคน ถึงแล้ว B16 เราก็เดินต่อไปแดดแผดเผามากเลยอะอยากได้วิตามินดีเหรอ
โอ้ต้องมีครีมกันแดดดีๆนะคะ
ไปค่ะ
ใครสนใจ
เข้าได้นะคะ
แดด
ไปกันต่อ โอ้ยแดดแดดแดด shopping center ถึงแล้ว ข้างหน้านี้เอง ว่าที่ Queensway Shopping Center เขาจะเปิด ไหม shop ที่เราอยากจะเข้าไปดูนะคะ
แต่ถ้าดูที่จอดรถเขาดูจะโล่งดีนะ
เฮ้ย ถ้าดูที่จอดรถนี่มีเสียวแล้วนะ ที่นี่นี่ตรุษจีน ปิดจริงจัง เฮ้ย ปิดปะ เขาดูกระเด้งออกมา ไป
อาถรรพ์มันมีอาถรรพ์
อ้าวเป็นอะไรกับประเทศนี้งงมากเลย เฮ้ย แต่เมื่อกี้คุณลุงเขาเข้ามา ยังไงคะ มาถึงแล้ว ปิดนะคะ ปิดนะคะ ที่เราตั้งใจจะมาดู
ใช่ smash sports ใช่ smash sports จบกัน
Yeah, close today. Open tomorrow.
Open tomorrow.
ก็จะมีหลายคนนะคะที่มาเหมือนเรา ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะ แล้วเขาก็แบบว่า มาแล้วก็ต้องเดินออก ถือไม้แบดมาด้วยอ่ะ <laughs> ไปกลับกันนะคะ
ตลกอะ
<laughs> เป็นอะไรกับประเทศนี้วะ
จริงเป็นอะไรกับประเทศนี้จริงๆ
อ่ะเดี๋ยวเรากลับกันพรุ่งนี้ถ้าทันนะคะแต่ถ้าไม่ทันก็
ไม่พรุ่งนี้เรามีอีกที่หนึ่งที่ทางไปสนามบินนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองที่นั่นดูก่อนที่เราจะกลับเพราะเรามีเวลาไม่เยอะ
เดี๋ยวรอทริปหน้านะคะ เออเอากลับกันดีกว่า ในที่สุดสิงคโปร์ก็มีลอดช่องนะคะ ลอดช่องสิงคโปร์
ใช่ไหมใช่เลยนะมันเขียนอยู่ลอดช่องสิ
เดี๋ยวเราจะพามาลองข้าวมันไก่ที่สิงคโปร์กันนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านดังอยู่เหมือนกันนะ อยู่ที่แม็กซ์เวลล์นะคะ อะไรอ่ะ ต้มยำกุ้งเหรอ
ลักซ่าเหมือนข้าวซอยอ่ะ เป็นเหมือนข้าวซอยของเขา
นั่งรอก่อนนะ
อ่ะเราไปหาโต๊ะก่อน
มาแล้วนะคะ ข้าวมันไก่ ไหหนาน Chicken Rice นะคะ รอนานมากแบบ20 นาทีอะไปยืนต่อแถวอะจนอันนี้คือแบบว่าอิ่มแล้วนะคะ
โอ้ไก่ดูนุ่มอยู่นะ
เออ
เป็นไงคะเหมือนข้าวมันไก่ประเทศไทยไหมคะข้าวมันไก่สิงคโปร์
มันเหมือนกันอะ
เหมือนกัน
อันนี้มันจะเค็มๆหน่อย
อ๋อแต่ดูน้ำจิ้มไงน้ำจิ้มมันจะดูไม่ค่อยเหมือนกันนะ
ได้ความเค็มๆ
อันนี้อะไรอ่ะสีเนี่ยกระเทียมเหรอ
ไม่
ขิง
เออ เขาจะให้เราแบบผสมใส่กันเอาเองไง เออแต่ว่าข้าวมันนุ่มอยู่นะ Day 3ที่สิงคโปร์นะคะ หลังจากที่ 2 วันมานี้นะคะ ก็มาในช่วงเทศกาลตรุษจีนมันก็จะปิดหลาย ๆ ร้านนะคะ แล้วก็fail กันไปนะคะ พอไปถึงหน้าร้านแล้วก็คือแบบร้านปิดอะไรอย่างนี้เนาะเอานี้ก็จะเป็นวันที่ 31 และซึ่งบางร้านเนี่ยก็น่าจะเปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ร้านแรกกันนะคะ ชื่อว่าร้าน
C&T Trading นะคะ ก็เดี๋ยวดูกันวันที่ 31 และวันที่ 3 เป็นความพยายามของเราเพื่อแฟนเพจทุกท่านเลยนะคะ ก็เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้โชคจะเข้าข้างเราหรือเปล่า
อันนี้ก็เดี๋ยวเดินมานะคะ ถ้าออกมาจากห้างฟูหนานนะคะ แล้วก็จริงๆใกล้มากเลยอ่ะ มันเดินประมาณสัก10กว่านาทีนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเปิดหรือเปล่าเนาะ เช็คใน Google Map มาแล้วก็ คิดว่าน่าจะเปิดนะคะ
ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าพาทุกท่านชมเมืองละกัน แล้วก็ถ้าสมมติรอบนี้เนี่ยโชคไม่เข้าข้างเราเผื่อมีลูกเพจคนไหนที่มาแล้วก็มาเจอร้านเปิดอ่ะ ก็อย่าลืมทักมาบอกเรานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ถ้าใครที่อยากจะมาเที่ยวแล้วจองใกล้ๆนะ โรงแรมที่เราพักเนี่ยก็คือแบบถือว่าอยู่ในใจกลางเมืองมากนะ เดินไปไหนมาไหนก็สะดวกนะคะ ตรงห้างฟูหนานนะคะ บางร้านดูเปิดแล้วก็ลุ้นๆกันอยู่นะคะ
มาดูกันสิ ลุ้น เฮ้ย หลายที่ยังปิดอยู่ว่ะ
จริงปะ
จริง ดูดิ เขาเปิดกันเมื่อไหร่วะเนี่ย นี่แหละ นี่แหละ มันคือซอยนี้แหละแหวน มันคือซอยนี้ นี่ดิ มันไม่มีไฟเลยอะ
ไม่ มันยังไม่เปิดร้านนะพี่ 10:30ใจเย็น
อีก10 นาที ไหนวะ ไม่น่าใช่นะ พี่ว่าเขาก็น่าจะเป็นผู้ประสบภัยแบบเราอะ ไม่เป็นไรที่ยังไม่เปิดเดี๋ยวเราไปนั่งกิน คายาโทสก่อน แล้วข้างหน้าร้านเขาก็ไม่ติดป้ายด้วยนะ หรือเขาติดแล้วเราไม่ได้ดูเอง นี่ไง นี่ไง มันมีป้าย มันมีป้าย อ๋อ แต่เขาไม่ได้บอกว่าปิดพิเศษหรือเปล่า วันนี้วันอะไรอ่ะ วันศุกร์ ต้องเปิดแล้วนะวันศุกร์เนี่ย 10:30
ตอนนี้มันยังปิดอยู่นะ
ตอนนี้นะคะ เวลา นี่ อีก10 นาทีนะคะ มา เรามานั่งรอ ร้านน้ำมันก่อนดีกว่า <laughs> แล้ว10:30ยังไม่มาเนี่ย ก็โอเคเรารู้แล้วทุกคน เอาใหม่ ไม่เป็นไร มีทริปหน้าเสมอนะคะทุกคน เขายังปิดกันอยู่หมดเลยอะ นี่วันที่3แล้วเนี่ย เรามาตั้งแต่29 30 31 3วันนะ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:35 แล้วนะคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ร้านแบดมินตันนะคะเขาเปิด 10:30 กัน เดี๋ยวจะดูนะคะว่า เขาเปิดกันหรือยังนะคะ หลังจากที่เราไปกินกาแฟกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังรอให้ร้านเปิดนะคะ แทนแทนแทนปิดอ่ะ มันปิดหมดเลยอ่ะ เล็งก่อนว่ามีอะไรขายบ้าง Axforce Canon เห็นอยู่ มี 100 เยอะนะที่นี่ ไปที่อื่นกันเถอะ ติด อย่าหวังเยอะนะคะทริปนี้อย่าหวังเยอะ ทุกคนคะหลังจากที่เราไปอยู่ในตัวเมืองเนาะแล้วก็ ร้านแบดก็ปิดกันทั้งหมดเลยนะคะนี่เราก็มาระหว่างทางไปสนามบินนะเพราะดู จากแมปแล้วนะคะ มันก็เป็นร้านสุดท้ายนะคะ ที่น่าจะยังพอมีเวลาให้เราได้ไป survey ก่อนที่จะ ไปขึ้นเครื่องนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่เรียกว่าอะไรนะพี่สิงห์ ที่นี่เราจำได้ว่าเราเคยมาอยู่รอบหนึ่งนะคะแทมปีนซึ่งอันนี้เก็บกระเป๋ามาหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ลากกระเป๋าไปด้วยนะคะถ่าย vlog ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปลุ้นกันว่าที่นี่เขาจะปิด ตรุษจีนกันหรือเปล่านะ นี่แทมปีนทาวน์นะคะอยู่ชั้นไหนเอ่ย
มันชื่อว่า Our Tampines มันอยู่ชั้นหนึ่งนี่แหละ
โอ้ยนี่ ฮึบ เฮ้ย ปิด ปิด ถึงแล้ว ร้านใหญ่จริง โอ้ร้านใหญ่วะ ปิดถึงวันที่31นะคะ นี่ทุกคนก็มาส่องเหมือนกันนะคะ
อยากได้รองเท้าคู่นี้
คือเรามาส่องอะในนี้เห็นไหมอะในกล้องเห็นไหม
เห็นไหมว่าเราส่องอยู่
โอเค
ถ้าโดนตำรวจจับทุกคนก็ช่วยเรา
ไป สรุปนะคะ
คลิปนี้
ปิดนะคะ สำหรับ
เราได้อะไรบ้างคะ
ทริปนี้ก็ได้ความพยายามที่พาทุกคนมานะคะไปหลายร้านมากนะคะแต่ว่ากะว่ามาในช่วง
ใช่
holiday น่าจะแบบหลายคนคิดว่าเวลาที่มีวันหยุดก็จะมาเที่ยวในช่วงนี้นะคะก็บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่แนะนำนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติจะมาช่วงปีใหม่แบบปีใหม่31หรือวันที่1อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเช็คดีๆว่าร้านปิดหรือเปล่าแล้วก็ที่เนี่ยเช็คยากมากเพราะว่าใน Facebook ก็ไม่มีเขียนเอาไว้ด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าหวังเยอะนะคะอยากให้เห็นความพยายามในการที่เราพาทุกคนมาแล้วนะแต่ว่าถ้าทุกคนมาแล้วมันเปิดเนี่ยก็บอกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็ทริปหน้าที่เราจะไปที่ไหนกันก็ฝากติดตามด้วยนะคะ